สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับความละเอียดของรูปภาพนะครับ ที่เราแปลงมาจากโปรแกรม PowerPoint นะครับ ให้ให้มีความละเอียดสูงนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมอยากได้หน้านี้ให้มันแปลงเป็นรูปภาพนะครับ ผมก็กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกบันทึกเป็นนะครับ หรือว่า Save As นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้เราเลือกที่ Save นะครับ ผมจะเลือกไว้ Desktop นะครับ แล้วมันก็จะให้ตั้งชื่อไฟล์นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ผมอยากให้เป็นรูปภาพนะครับ เป็น JPEG นะครับ ตัวนี้ แล้วผมก็เลือกเซฟไว้ที่หน้าจอเลยนะครับพอดีผมมีรูปนี้อยู่แล้วนะ ผมจะบันทึกซ้ำไปเลยนะครับ มันก็จะถามว่าจะเอาทุกสไลด์หรือว่าเอาแค่สไลด์นี้สไลด์เดียวนะครับ ผมก็เลือกแค่สไลด์นี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมมีสไลด์เดียวนะครับ หลังจากนั้นเราลองไปดูนะครับ เราก็จะได้รูปภาพนี้มานะครับ ซึ่งถ้าเราขยายดูจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบเบลอๆนะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ภาพก็จะเป็นแตกๆหน่อยนึงนะครับ คราวนี้ผมมีวิธีแก้นะครับ เพื่อให้ภาพมันคมชัดนะครับ วิธีทำก็คือนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Start Menu นะครับ กด Start Menu ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Regedit นะครับ R E G E D I T โอเค ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Registry Editor นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยคราวนี้นะครับ ของเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าตาพวกนี้อยู่นะครับ อ่าหน้าเริ่มต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ HKEY current user ตัวนี้นะครับ ให้เรากดที่ลูกศรนะครับ ลูกศรด้านข้างนี้นะครับ กดไป จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ซอฟต์แวร์นะครับ อ่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ขยายช่องออกนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลื่อนหาคำว่า Microsoft นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยายช่องออกนะครับ กดลูกศรข้างหน้า Microsoft นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆหาคำว่า Office นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Office แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขยายกดลูกศรขยายออกนะครับ คราวนี้มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้เราดูเวอร์ชัน Office ของเรานะครับ ส่วนมากมันจะเป็นตัวใหม่สุดก็จะเป็น สิบหก นะครับ ถ้าตัวเก่ามันก็จะเป็น สิบห้า สิบสี่ อะไรก็ว่าไป ให้เราเอาตัวที่ใหม่ที่สุดของเรานะครับ ของผมจะเป็น สิบหก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้กดลูกศรข้างหน้า สิบหก เหมือนเดิมนะครับ ขยายช่องออกนะครับ พอขยายช่องออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกหาคำว่า PowerPoint นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ PowerPoint แล้วก็คลิกลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้า PowerPoint คราวนี้ให้เราหาคำว่า Option นะครับ นะเจอแล้ว Option ตัวนี้นะครับ คราวนี้ให้เราคลิกขวาที่หน้าขาวๆตรงนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า New นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Dword สามสิบสอง bit value นี่นะครับ เราคลิกออกมาแล้ว หรือไม่ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อตั้งตั้งค่านะครับ ตรง value data ให้ตั้งเป็น สามร้อย นะครับ สามร้อย นี่ก็คือ เป็นความคมชัดของภาพนะครับ dpi นะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ตัวนี้กดโอเคไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ อ่า ตัวที่เราสร้างใหม่นี้นะครับ ให้ตั้งว่า export bitmap resolution นะครับ export bitmap resolution โอเค แก้เป็นตัวนี้เลยนะครับ คราวนี้ภาพเราก็จะคมชัดขึ้นนะครับ เวลาเราทำ เดี๋ยวเราลองไปทำดูนะนี้ก็หน้านี้ก็ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดเปิดใหม่นะครับ รูปเดิมเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะบันทึกรูปภาพนะครับ บันทึกเป็น แล้วก็เลือกเป็น เดสก์ท็อป เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็น JPEG นะครับ คราวนี้ผมจะเลือกเป็นตั้งชื่อใหม่เป็น New แล้วกันนะ จะได้เปรียบเทียบกันได้นะครับ บันทึก แล้วจะถามว่าบันทึกทั้งหมดหรือว่าหน้าเดียว ผมเอาหน้าเดียวพอนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมีสองรูปนี้นะครับ หน้าจอผมอันนี้เป็นรูปเก่า อันนี้เป็นรูปใหม่นะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่า bitrate มันเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ ดูที่ขนาดไฟล์หรือว่าความกว้างความยาวของรูปภาพก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้นะผมเอาไปชี้นะครับ จะสังเกตว่าไซส์ไฟล์มันแค่ หกสิบสี่ เค เองนะครับ หกสิบสี่จุดสอง เค บี นะครับ แล้วไซส์มันก็จะเป็น เก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วนอันใหม่เนี่ยจะสังเกตว่าไฟล์มันใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง เมกะบิตเลยนะครับ แล้วก็ความกว้างยาวนี่จะเป็น เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ คูณ สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือความคมชัดมันคมชัดมากเลยนะครับ เป็นระดับ Full เอช ดี เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดับเบิลคลิกเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรูปแรก อันนี้เป็นรูปที่สองนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ความคมชัด จะสังเกตว่ามันต่างกันมากเลยนะครับ สองภาพนี้ จะสังเกตว่าที่เราปรับเป็น สามร้อย ไปเนี่ย ภาพจะคมชัดมากเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถนำภาพที่คมชัดนี้ไป present ในงานต่างๆได้นะครับ หรือว่าปริ้นออกมาดูอย่างนี้จะทำให้ภาพคมชัดมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการปรับความคมชัดนะครับ ในโปรแกรม PowerPoint นะครับ เวลาที่เราเซฟออกมาเป็นรูปภาพนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีการนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ